สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ อยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยเลยข่าวสารที่เรานำมาฝากกัน ก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมค่ะ สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ มาดูกันที่ข่าวจากทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ ที่ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สองร้อย ปีวชิรญาณภิกขุค่ะ โดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบราชมงคลพระนคร ได้ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลของทั้งสองพระองค์ ภายใต้แนวคิด สองร้อย ปีวชิรญาณภิกขุ ทรงพระผนวด และเสด็จประทับจำพรรษาณวัดราชาธิวาสวิหาร เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวดได้ประทับจำพรรษาณวัดสมรายนะคะ หรือปัจจุบันมีชื่อว่าวัดราชาธิวาสวิหารค่ะ ทรงก่อตั้งคณะธรรมยุตขึ้นนะคะ นับได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางพระพุทธศาสนาของไทยเรา การเรียนรู้วิทยาการที่ก้าวหน้าจากต่างประเทศ จากพระสหายต่างศาสนาค่ะ ที่ได้สร้างแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างมาก และทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะคะ ในการบำรุงพระพุทธศาสนา การสร้างพระอารามหลวง ปฏิสังขรณ์วัดจำนวนมาก ทั้งทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงผนวดยาวนานที่สุดถึง ยี่สิบเจ็ด พรรษา ก่อนที่จะขึ้นของราชย์ด้วยค่ะ สำหรับการจัดการในครั้งนี้นะคะ ทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ ก็ได้มีส่วนร่วมนะคะในการจัดทำโบสถ์แบบจำลองนะคะ เป็นโบสถ์แพค่ะ โดยนำเสนอเทคโนโลยีผ่านทางระบบ เอ อาร์ นะคะ เป็นโลกเสมือน นำมาผสมกับโลกของความเป็นจริง เพื่อที่จะให้ผู้เข้าเยี่ยมชมงานนะคะ ได้เห็นภาพเสริมสร้างด้วยข้อมูลเสมือนค่ะ ในระบบ เอ อาร์ นะคะ สามารถใช้งานได้ผ่านทางหน้าจอของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโบสถ์แพในอดีตนั้นนะคะ ตั้งอยู่บริเวณริมน้ำเจ้าพระยา ท่าน้ำวัดสมรายค่ะ และมีประวัติอันยาวนาน ซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่เราทราบนะคะว่าวัดสมรายที่ว่านั้น ก็คือวัดราชาธิวาสวรวิหารในปัจจุบันนั่นเอง ภายในงานแห่งนี้ค่ะคุณผู้ฟังก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นมโนรา ระบำมอญค่ะ การปาฐกถาพิเศษ แล้วก็การเสวนาวิชาการ การประกวดสวดมนต์ตอบปัญหาธรรมะนะคะ พร้อมกับให้ชมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ภายในพิพิธภัณฑ์ด้วย รวมถึงมีการแสดงแสงสีเสียงด้วยนะคะ สำหรับงานนี้ค่ะ จะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงไปจนถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ ที่วัดราชาธิวาสวิหาร เขตดุสิต กรุงเทพมหานครสำหรับใครที่สนใจนะคะ เรื่องราวต่างๆ ประวัติความเป็นมาของวัดที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากในปัจจุบันนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ มาเที่ยวชมงานกันได้ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ ที่วัดราชาธิวาสวิหาร ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ความร่วมมือระหว่างราชมงคลพระนครกับทางมหาวิทยาลัยอันชานนะคะ ในการที่มีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการกันค่ะ โดยราชมงคลพระนครนะคะ ได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับอันชาน Normal University หรือว่า เอ เอ็น ยู นะคะ สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ โดยมีดร.ณวรพล รัศดิวัชรบุญ อธิการบดีของราชมงคลพระนคร เป็นประธานในการลงนาม ร่วมกับทางผู้บริหารของ เอ เอ็น ยู ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ ได้จัดขึ้นในรูปแบบผสมผสาน ผ่านระบบถ่ายทอดสดร่วมกับทางฝ่ายจีนนะคะ โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูง และผู้แทนหน่วยงานของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมสำหรับการลงนามความร่วมมือทางวิชาการครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ในการเข้าเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย และส่งเสริมอาจารย์ในการพัฒนาด้านของการศึกษา หลักสูตรค่ะ รวมไปถึงการเข้าร่วมงานประชุมวิชาการ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านของวิชาการแล้วก็งานวิจัยด้วย เรียกได้ว่าในอนาคตนะคะ เราก็จะมีทั้งนักศึกษา แล้วก็อาจารย์นะคะ ทั้งจากไทยเราไปสอนที่จีน หรือว่าจากจีนเรามาเรียนที่ไทยกันมากขึ้นนะคะ ก็จะได้เห็นความพัฒนา แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของราชมงคลพระนคร ในรูปแบบที่แบบเป็นนานาชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันต่อที่การเข้าร่วมเวทีสัมมนาเครือข่ายผู้นำนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาค่ะ ที่มุ่งสร้างประสบการณ์ให้กับผู้นำนักศึกษาของราชมงคลพระนครค่ะ โดยนางสาววราพรบ่อพิมานนะคะ ประธานสภานักศึกษา และนายมงคลสามสีทองค่ะ นายกองค์การนักศึกษา ได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาเครือข่ายผู้นำนักศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษาค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ เรื่องของบทบาทของผู้นำนักศึกษาในยุคปัจจุบัน รวมทั้งนะคะรับฟังแนวคิดของผู้นำนักศึกษา ต่อการเสริมสร้างภาวะผู้นำ โดยได้รับเกียรติจากนางสาววราพรรุ่งตระการค่ะ ที่ปรึกษาด้านระบบบริหารการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้รับมอบหมายจากนายเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์นะคะ ปลัดกระทรวงอว ให้เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม แล้วก็มีนายยศวัฒน์กิติก้องนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริม การพัฒนาสมรรถนะ และทักษะนักศึกษา เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการค่ะ รวมถึงมีผู้นำนักศึกษานะคะ จากสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วย ประธานและก็รองประธานสภานิสิตนักศึกษา นายกองค์การบริหารนักศึกษา อุปนายกองค์การบริหารนักศึกษา ประธานสโมสรนักศึกษา นายกและรองนายกสโมสรนักศึกษา อุปนายกสโมสรนักศึกษา และผู้แทนจากสโมสรนักศึกษาและองค์การนักศึกษาจำนวนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนเข้าร่วม ที่ห้องประชุมศาสตราจารย์ประเสริฐณนคร สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ ที่เตรียมความพร้อมด้านของการบริหารจัดการขยะ และสร้างพื้นที่สีเขียว ตอบรับนโยบายการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิชพรเทียบจตุรัสค่ะ คณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ได้นำทีมผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ พระอารามหลวงค่ะ ซึ่งมีการบริหารจัดการวัดนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆ สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อนำความรู้ตรงนี้นั้น มาปรับใช้ในการบริหารจัดการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของคณะ เนื่องจากว่าทางราชมงคลพระนครของเรานะคะ ก็มีการกำหนดนโยบาย การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ด้านของพลังงานและการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ด้านของเสีย ด้านน้ำ แล้วก็ด้านของการขนส่ง ดังนั้นแล้วนะคะ การเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการ เพื่อการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และตอนนี้เองค่ะ ทางคณะก็เริ่มจากการบริหารจัดการขยะ แล้วก็การสร้างพื้นที่สีเขียว และในอนาคตนะคะ ก็จะมีการรณรงค์ในด้านอื่นๆ ให้บุคลากรและก็นักศึกษาได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานอย่างประหยัด เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะ ที่เราได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ